สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ สวัสดียามบ่ายครับ ก็มาเจอกันกี่คลิปครับ คลิปนี้ก็ยังอยู่กับเจ้า Maksik Super ครับ YN10 จานพล โอ้ความร้อนขึ้นครับ เปิดฝากระโปรงขับเลยครับ ก็ยังเคลียร์ลิงวัชพืชอยู่เหมือนเดิมครับ เคลียร์ลิงหญ้า หรั่งเกรดเดอร์ก็ทำทางนู้นเสร็จแล้วครับ ตรงที่จานพลเคลียร์ลิงเมื่อเช้า ปล่อยให้รถบดไว้ครับ เราก็มารอจานพลอีกแล้ว เคลียร์ลิงเสร็จเราก็ทำการ รื้อมิกบดอัดขยายครับความกว้าง นี่ ก็ขอบคุณพี่ FC ที่คอมเมนต์มาครับ ว่าเหมือนเครื่องโหลด ก็โหลดจริงๆครับคันนี้ โหลดจริงๆแหละ โอ้อะไรกระโดดกบบ่ นู่นกบน้อยกบน้อย ก็โหลดจริงๆครับปั๊มไฮดรอลิก มัน แรงจัดครับ ต้องตั้งให้ช้ากว่านี้แล้วก็เร่งเครื่องให้แรงครับ อันนี้ รถมันไวจานพลเอาไม่ทันก็เลยเร่งเครื่องเบาแล้วก็ทำให้ความร้อนมันขึ้นครับ หรั่งเกรดเดอร์ถ้าหรั่งเกรดเดอร์ก็ ใจหรั่งเกรดเดอร์ก็คิดว่า ทำให้ปั๊มช้ากว่านี้ครับแล้วก็เร่งเครื่องให้สูงกว่านี้ครับ ก็รถก็จะ balance ความร้อนก็จะ ไม่ขึ้นสูงครับ แต่ ก็ยังว่าแหละครับหรั่งเกรดเดอร์ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เจ้าของรถ <laughs> หรั่งเกรดเดอร์ไม่ใช่เจ้าของรถครับถ้าหรั่งเกรดเดอร์ เป็นเจ้าของรถก็จะ ตั้งปั๊มไฮดรอลิกให้ช้ากว่านี้ และให้คนขับเร่งเครื่อง ให้แรงกว่านี้ครับให้สูงกว่านี้หน่อย รถก็จะ smooth balance แล้วก็ จะ ความร้อนก็จะไม่ขึ้นครับ ผมก็เคยสอบถาม คนขับและสอบถาม หัวหน้างานครับ เขาบอกว่า ช่างบอกว่าแก้ไม่ได้ หรั่งเกรดเดอร์ก็ไม่เข้าใจทำไมถึงแก้ไม่ได้ โอ้กบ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  กบกระโดดไหน กบกบครับกบ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมเขาถึงแก้ไม่ได้ครับ หรั่งเกรดเดอร์ก็อยากลงมือทำเองครับแต่ ไม่ทำดีกว่า เพราะว่าเรามีหน้าที่ขับรถเกรดเราก็อย่าไปทำเลยครับ นี่ อ่างแก๊บนู่นไปแล้ว แก๊บครับแก๊บกบ เห็นหัวมันครับ เอา เห็น 2-3 ตัวแล้วครับกบแต่ไม่ใหญ่ เอาคลิปนี้ก็ มาตอบ คอมเมนต์ FC ครับ ช่างก็บอกว่าแก้ไม่ได้ครับ แต่หรั่งเกรดเดอร์ว่าน่าจะแก้ได้เลย มีอะไรที่ ช่างทำไม่ได้ครับ อยู่ที่ เจ้าของรถ กล้าลงทุนหรือเปล่าแค่นั้นแหละ <laughs> เอาครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ